รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการ Petsociety อีกครั้งหนึ่งนะคะ และในวันนี้เรียกได้ว่าป่าและรายการ Petsociety นะคะ จะพาทุกๆท่านค่ะ ไปพบกับสัตว์เซเลบชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่าโด่งดังไกลไปถึงเมืองนอก แต่ว่าสัตว์ชนิดนี้นั้นจะเป็นสัตว์ชนิดไหนอยากให้เด็กๆ ได้ลองทายกันมันร้องเมี้ยวเมี้ยวนะคะ เอาล่ะก่อนที่จะไปทายกันน่ะเดี๋ยวเราไปดูช่วงเพชรไกด์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
เพชรไกด์สัปดาห์นี้ เราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับลุงลี เจ้าของฟาร์มลุงลี เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงไส้เดือนแบบบูรณาการ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆ ทางด้านเกษตรกรรม จะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ครับชื่อลุงลีนะครับเป็นเจ้าของฟาร์มนะฮะ มันต้องเหมาะสมกับพื้นที่ของเราที่เราใช้อยู่แล้วก็ ไม่ได้รบกวนคนอื่นด้วยเราไม่ควรทำอะไรเชิงเดี่ยวอย่างเดียว ต่อไปเมื่อเรารู้แล้วว่าอะไร อยู่ในฟาร์มเราแล้วเราชอบอะไรแล้วเราทำอะไรได้ดีบ้าง เราก็ เชื่อมวงจรมันให้มันเข้ากันจากสิ่งสิ่งหนึ่ง เอาไปใช้งานอีกสิ่งสิ่งหนึ่งเอาไปใช้งานต่ออีกสิ่งสิ่งหนึ่งให้มันไม่มีของเหลือทิ้ง มันก็จะทำเกษตรได้ดีจะเลี้ยงสัตว์ได้ดีไม่ว่าจะเป็นโมเดลเล็กหรือว่าโมเดลใหญ่ ใช่ครับจริงๆเราเป็นฟาร์มไส้เดือนเป็นแค่ฟาร์มไส้เดือนแต่ เราเอาไส้เดือนแต่ละทุกชนิดที่มันมีผลิตผลเนี่ยไปจับคู่กับ ประโยชน์ปลายทางของมันแล้วเราต้องทราบว่าที่เราบอกทั้งหมดเนี่ย มันใช้งานได้จริงไหม มันก็เลยต้องมีสัตว์หลายๆอย่าง เพื่อมาเป็นตัวการันตีว่ามันใช้งานได้จริงมันเติบโตจริงมันระงับกลิ่นจริง จริงๆสัตว์ในฟาร์มเนี่ยเป็นตัวทดลองของผมนะ ผมไม่ได้เลี้ยงสัตว์จ๋าขนาดนั้นแต่ว่า เป็นโมเดลว่าเราจะเอาไส้เดือนไปใช้กับเขายังไงนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยไส้เดือนก็ช่วยกำจัดมูลสัตว์ในบ้านเรานะครับถ้าเป็นสัตว์ที่กินเนื้อเนี่ยก็ต้องให้น้อยหน่อยถ้าเป็นสัตว์ที่กินพืชเนี่ยให้มากหน่อยอย่างเช่น ขี้ของสัตว์เลื้อยคลานขี้เต่าที่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถให้ได้แต่เราให้ในปริมาณที่น้อยแล้วก็ค่อยๆทยอยให้ ไส้เดือนกินมูลสัตว์สิ่งที่ได้รับออกมาก็คือมูลไส้เดือน worm cast หรือว่าตัว ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยเราก็สามารถเอาไปบำรุงต้นไม้ได้แต่สัตว์บางตัวที่ต้องการแร่ธาตุอย่างเช่นกุ้ง ที่ต้องการแคลเซียมฟอสฟอรัสในมูลไส้เดือนเนี่ยก็มีแร่ธาตุหลายอย่างเราสามารถเอามูลไส้เดือนเนี่ยไปต่อยอดในการเลี้ยงสัตว์น้ำได้ปรับสภาพน้ำแล้วก็เป็นแร่ธาตุอาหารทางน้ำ ได้ปุ๋ย แล้วก็ได้เมือกเมือกก็คือฉี่หรือว่าเหงื่อมัน นะครับเราก็เรียกว่า worm liquid EW worm enzyme นะครับอย่างสุดท้ายเลยคือตัวมัน ดินแข็งๆกระถางมะนาวหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราก็เอาดินเนี่ย เอาไส้เดือนเนี่ยเข้าไปพรวนดิน เอาไส้เดือนเนี่ยเข้าไปพรวนดินเอาไส้เดือนไปเป็นอาหารสัตว์ส่วนว่า ไส้เดือนตัวไหนผลิตอะไรได้ดีกับกันเนี่ยมันก็จะมีหลายพันธุ์นะครับเริ่มตั้งแต่พันธุ์แอฟริกัน พันธุ์แอฟริกันเนี่ยเราก็จะเน้นทำปุ๋ยเพราะมันตัวใหญ่นะครับเม็ดปุ๋ยก็จะสวยฟูและได้ผลผลิตเยอะ นะครับสำหรับไส้เดือนลายเสือเนี่ยมูลก็จะละเอียดมากพอมูลละเอียดมากเราก็จะเอาไปเน้นในการให้ กุ้งหรือว่าสัตว์น้ำ ในการที่จะบำบัด น้ำ เสริมแร่ธาตุปรับค่า pH หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ในขณะเดียวกันตัวของไส้เดือนลายเสือเนี่ยมันมีความเหมาะ ที่เราจะเอาไปเป็นเหยื่อสัตว์น้ำเพราะฉะนั้นลายเสือเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะไปเป็นที่นิยมในวงการสัตว์น้ำหรือว่าเป็นอาหารสัตว์ แล้วก็จะมีไส้เดือนพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์ blue worm นะครับพันธุ์นี้ก็จะกำลังเป็นที่นิยมเนื่องจากเมือกของมันเยอะมันทำให้พืชเนี่ยมีความสมบูรณ์แข็งแรงบางรายการเนี่ย มีการรายงานว่าทำให้พืชมีรสหวานมากขึ้น ตรงนี้บรรยากาศการเลี้ยงไส้เดือน นะครับ เข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยตะกี้แสงแดดจ้าใช่ไหมครับในนี้เนี่ยต้องร้อนและชื้นลองเข้ามาดูครับ และพื้นเนี่ยเทคนิคก็คือดิน นะฮะตรงนี้ก็เป็นการแช่ขี้วัวเราก็จะมีการแช่ขี้วัว เทคนิค3บ่อก็คือบ่อนี้แช่เปิดน้ำเสด็จตักออกไปวนไปวนมา ตั้งทิ้งน้ำเซ็ตอะไรเงี้ยฮะก็เป็นการจัดการเพียงแค่พื้นที่เล็กๆแล้วก็ใช้บ่อ3บ่อในการโยกย้ายไปมาแล้วก็ใช้ป้อนอาหารไส้เดือนให้กับทั้งฟาร์มเลยนะครับโดยที่อันนี้แช่เสร็จระบายน้ำออกตักมาเสด็จอันนี้ใส่น้ำวนไปวนมาแบบนี้ฮะ
อันนี้คือเป็นอาหารของเขา
อาหารของไส้เดือนก็คือมูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยคอกขี้วัวต่างจังหวัดก็กระสอบละ25ในเมืองกระสอบละประมาณ75ถึง120ก็อยู่ที่ว่าเราจะซื้อที่ไหนนะครับตัวเอาตัวไส้เดือนตะกี้มากันเลยครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกุ้งละ นะครับนิเวศการเลี้ยงไส้เดือนนะฮะ ก็ประมาณนี้ พื้นที่การจัดการเป็นแนวตั้ง ครับมีทั้งเลี้ยงแบบวงซีเมนต์กระบะ ซ้อนกันเดี๋ยวไปดูตัวกระบะที่เป็นระบบของที่นี่ นี่ก็เป็นระบบ การจัดการไส้เดือนแนวตั้งนะครับก็ทั้งสต็อกอาหารแล้วก็เป็นการดูแลควบคุมความชื้น นะฮะ ตรงส่วนนี้มันช่วยให้เราลดขั้นตอนต่างๆอันนี้ก็จะเป็นไส้เดือนลายเสือนะครับกระบะนี้จะจุประมาณ10กิโลแนวแถบนี้ก็จะประมาณครึ่งตันนะครับมีพื้นที่ทำเลี้ยงไส้เดือนผลิตปุ๋ยครึ่งตันในเพียงแค่กำแพงเดียวนะครับแล้วก็เซตระบบอะไรต่างๆ ปั๊มน้ำนะฮะให้มันปล่อยเป็นช่วงเวลา นะครับ
ทีแรกตั้งใจฝากคุณหมอว่าอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวฝากไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาดู ระหว่างนี้ก็ให้คุณหมอหาบ้าน คุณหมอพอวันรุ่งขึ้นเราก็ฝากเขาทำความสะอาดตัวน้องเรียบร้อยให้อาหารให้ยาเนี่ยฮะ คุณหมอว่าช่วงนี้แมวหาบ้านยาก ก็เลยคุยกับแฟนอ่ะเดี๋ยวเรากลับก่อนแล้วกัน ก็ไปไว้หาตะกร้าใส่แมว นะครับก็ใส่น้องกลับมาช่วงกลับเนี่ยก็ยังไม่กลับกรุงเทพทันที
เอาล่ะค่ะ แล้วตอนนี้น้องมีบุญของเราก็ได้ standby รอทุกคนแล้ว ไปรับชมและเจอน้องพร้อมๆกันเลยค่ะ
ชื่อเกียรติรัตน์นะครับธีรธรรมสาลีครับเป็นพ่อน้องมีบุญครับจริงๆแล้วเนี่ยประวัติน้องได้มาชื่อเนี่ยด้วยความบังเอิญมากกว่าตั้งแต่วันที่เราเจอเขาวันแรกครับเพื่อมัน เมื่อสักประมาณ6 ปีเกือบ6 ปีที่แล้วเนี่ย โอ้ยโอ้เดี๋ยว <laughs> อ่ะลูกนี่ปะ ก็คือมันมีเหตุต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดที่สงขลาครับแล้วก็ช่วงนั้นจะมีเรื่องม็อบสวนยางพอดีมันทำให้แต่เส้นหลักที่เราลงหาดใหญ่เนี่ยลงไม่ได้ก็ต้องแบบแวะอีกเส้นหนึ่งคือเส้นสีชนเลียบทะเลไปก็แวะเที่ยวไปเรื่อยครับ จนไปเจอหาดสุดท้ายเนี่ยแถวที่อำเภอหาดใหญ่หาดม่วงงามก็ขับรถเข้าไป นะครับสุดหาดเนี่ยมันจุดที่เป็นจุดพักรถเราก็ไม่จอดเราก็เลี้ยวไปสุดหาดที่เปี่ยวก็เพิ่มไปเห็นน้องลูกแมวตัวเขาเดินอยู่ก็มองไกลไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะฮะก็เขาก็เดินปกติก็เลยบอกให้แฟนลงไปก่อนเดี๋ยวเราขับรถไปจอดที่ลานจอดรถก็เดินไปหาพอเดินไปน้องเนี่ยเขาก็เดิน หลบอยู่หลังล้อมอเตอร์ไซค์นะครับก็เดินออกมา ช่วงวิธีนั้นจะเห็นคือตอนแรกช่วงหน้าช่วงเนี้ยเขาจะปกติแต่พอตัวน้องเลยรถล้อมาเนี่ย มันเป็นเหมือนสภาพแบบไม่มีหนังไม่มีขนมีแต่หนังแดงๆกับหนองแล้วก็ตัวก็เหม็น ก็เลยคิดเอ๊ะน้องแบบท้องเสียป่ะก็เลยอุ้มให้แฟนเล่นก่อน ก็เลยไปถามพี่ที่ตรงนั้นมีป้อมพปลอยู่ว่าเป็นแมวของพี่เขาป่ะบอกไม่ใช่ มีคนน่าจะเจ้าของเก่าฮะเอามาทิ้งมาตอนเที่ยงคืนก่อนเราไปเจอตอนบ่ายสองอีกวันหนึ่ง ก็เลยคุยว่าเดี๋ยวไปหา คุณหมอดีกว่าท้องเสียน่าจะ เอารักษาแล้วก็ฝากคุณหมอหาบ้าน แล้วตอนที่ไปหาคุณหมอเนี่ยแหละฮะมันที่มาของชื่อเขาเนื่องจากว่าตอนที่เราทำประวัติเนี่ย มันต้องมีการถามชื่อของตัวสัตว์เลี้ยง พอคุณหมอถาม ตอนนั้นสองคนเราก็ไม่คิดว่าจะมีชื่อ เพราะฉะนั้นผมกับแฟนเนี่ยก็เอ่ยชื่อมันพร้อมกันว่ามีบุญ ก็เลยเป็นชื่อของมีบุญมาทุกวันนี้นะครับ จริงๆแล้วอย่างที่บอกทีแรกครับว่า จะฝากคุณหมอหาบ้านเข้าใจว่าแค่ท้องเสีย ทีเนี้ยด้วยวันงานที่ไม่ทำเนี่ย ทำเสร็จแล้วอีกหนึ่งที่ก็ต้องลงมา ทีแรกตั้งใจฝากคุณหมอว่าอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวฝากไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาดู ระหว่างนี้ก็ให้คุณหมอหาบ้าน คุณหมอพอวันรุ่งขึ้นเราก็ฝากเขาทำความสะอาดตัวน้องเรียบร้อยให้อาหารให้ยาเนี่ยฮะ คุณหมอว่าช่วงนี้แมวหาบ้านยาก ก็เลยคุยกับแฟนอ่ะเดี๋ยวเรากลับก่อนแล้วกัน ก็ไปแวะหาตะกร้าใส่แมว นะครับก็ใส่น้องกลับมาช่วงกลับเนี่ยก็ยังไม่กลับกรุงเทพทันทีก็ไป drop รถที่สุราษฎร์แต่ระหว่างทางเนี่ย น้องเขารู้สึกว่าพยายามจะปีนขึ้นมานอนกับแม่เขาที่หน้าอก พอใส่เท่าไหร่ก็ปีนขึ้นมาแต่เราสังเกตเห็นว่า น้องยังถ่ายยังฉี่ตลอดเวลาก็เลยสงสัยเอ๊ะยังท้องเสียอยู่เหรอ จนรอไปถึงช่วงหนึ่งสักประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วมันไม่ไหวแล้ว แฟนก็เลยโทรหาโรงพยาบาลสัตว์สุราษฎร์นะครับบอกคุณหมอรอแป๊บหนึ่งขอดูแมวดูอาการนิดนึงไปถึงเนี่ยเป็นที่แรกคุณหมอเขาวินิจฉัยว่าน้องเนี่ยเส้นประสาทควบคุมการขับถ่ายมันขาด ตรงบริเวณโคนหางมันขาดทำให้น้องเนี่ยควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ตลอดชีวิตมันคือแมวพิการ นะ ก็หลังจากนั้นก็นั่งคุยกันเฮ้ยถ้าพิการเนี่ย ความเสี่ยงในการที่จะหาบ้านเราก็ไม่รู้ว่าคนที่รับไปเนี่ย เขาจะไปดูแลดีแค่ไหน อาจจะไปทิ้งรอบนึงก็คุยกับแฟนว่าเลี้ยงเองดีกว่าไหม แต่หลังจากกลับจากสุราษฎร์ขึ้นมาเราก็วิ่งมาที่โรงพยาบาล สัตว์เกษตรตอนแรกไปมหิดลก่อน ในคืนนั้นเลยแล้วก็ไปที่คลินิกที่หนึ่งแล้วไปกับสัตว์เกษตรทั้ง 3-4 ที่เนี่ยบอกเหมือนกันคือเส้นประสาทน้องขาด จะเป็นอาการเหมือนเราเห็นเด็กสมัยก่อนที่จับหางแมวก็ตุกแรง ไอ้ตรงหลังโคนหางน้องยังมีเส้นพวกนี้อยู่เส้นหนึ่งมันขาด เพราะนั้นมันจะ สูญเสียการควบคุมไปเลยเพราะนั้นเวลาหูรูดเขาเปิดต่อเวลาเวลาเขามีอึฉี่ก็จะไหล เป็นเหตุผลที่ทำไมน้องตัวเน่าทีแรกเข้าใจว่าเจ้าของเก่าคงขังไว้ในกรง จนแบบไม่ไหวเหม็นเน่ามากเลยมาทิ้ง หลังจากนั้นก็คือเริ่มหาวิธีรักษา ก็คือเป็นเคสแรกที่เรารู้สึกว่าเคยเลี้ยงแมวอยู่แล้วปกติ แต่ไม่เคยเลี้ยงแมวที่มีความป่วยแบบนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญเพราะน้องจะจับไหลตลอดเวลาแล้วไม่รู้ว่าต้องดูไงให้มันแบบ ไหลเป็นเวลาหรือควบคุม ความสะอาดของเขา นะฮะก็ปรับตัวอยู่มันเกือบนานเหมือนกัน เป็นปีครับไปเอาแบบ วิธีการดูแลเขาให้แบบสมบูรณ์แบบได้แต่ก็ยังมีภาวะโรคที่ยังติดตัวมาตลอดเวลาตอนนั้นไม่คิดอะไรเลยคิดว่าสงสารน้อง กลัวถูกทิ้งอีก แค่นั้นเองฮะ อาจจะเป็นด้วยของ จะคำว่าเดสตินีก็ได้ว่าคำนั้น เพราะตั้งแต่เจอน้องฮะ การตัดสินใจดูแลเราไม่คิดอะไรเยอะ ซึ่งคิดว่าเรื่องใหญ่สำหรับเขาเหมือนกัน ค่ารักษาของตัวน้องปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเยอะจริงๆ แต่เรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเราขอให้เขาแข็งแรงก็พอ ถ้าน้องไม่ได้ขับถ่ายเป็นเวลาเนี่ย เชื้อในกระเพาะมันจะเพาะตัวขึ้นมาแล้วจะป่วยได้อีกเพราะนั้นเราก็ต้องดูส่วนใหญ่แรกๆเนี่ยใช้วันหนึ่งประมาณทุกๆ2ชั่วโมงซึ่งหนักมากทั้งคนทั้งแมว จริงๆเริ่มแรกเนี่ยอย่างที่บอก น้องจะมีโรคแรกประจำตัวคือโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบมันเกิดจากการที่หูรูดเขาไม่ทำงานเพราะฉะนั้นเชื้อโรคที่มาจากอึเนี่ย เวลาเขาออกมาแล้วถ้าตัวอึเปิดตรงบริเวณก้นเขาเนี่ยตัวในเชื้อในอึจะมีเชื้อโรคมัน 4-5 ตัวที่คุณหมอบอกนะฮะมันสามารถจะย้อนกลับไปท่อปัสสาวะได้พอเข้าไปกระเพาะปัสสาวะ มันก็ไปเกาะตัวทำให้เกิดอาการอักเสบ อย่างอาการน้องให้ดูน้องบอกว่าอักเสบมานานแล้ว พอเป็นโรคนี้ การรักษาใช้เวลาแบบหายขาดเนี่ยหลายปีมาก ระหว่างนั้นก็จะหาคุณหมอหาวิธีการดูแล ให้เขา ถ่ายฉี่เป็นเวลาดูยังไงต้องทำไงบ้างก็ปรับตัว2 ปีฮะ แล้วก็รักษาโรคของประจำตัวน้องมันด้วยก็อาศัยวิธีให้ยาฝังเข็มทุกอย่าง ฝังเข็มก็ได้มาระดับหนึ่งแล้วคุณหมอว่าพัฒนาการน้องคือหยุดแหละ มันจะไม่มี อะไร ผลเชิงบวกมากขึ้นก็เลยหยุดการฝังเข็ม ก็มาดูแลเรื่องของการให้ยาบำรุงพวกยาฆ่าเชื้อแล้วก็ดูเรื่องการขับถ่ายพิเศษเนื่องจากว่า ถ้าน้องไม่ได้ขับถ่ายเป็นเวลาเนี่ยเชื้อในกระเพาะมันจะเพาะตัวขึ้นมาแล้วจะป่วยได้อีกเพราะนั้นเราก็ต้องดูส่วนใหญ่แรกๆเนี่ยใช้วันหนึ่งประมาณทุกๆ2 ชั่วโมงซึ่งหนักมากทั้งคนทั้งแมว พอเราเริ่มได้พักหนึ่งรู้สึกว่าผลการรักษาไม่ดีขึ้นก็ปรึกษาคุณหมอมากขึ้นก็ปรับตัวมาเรื่อยจนปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่วันละ3 รอบ นะฮะแต่ก็ต้องแบบฉี่เสร็จต้องให้น้ำเพื่อไปเขาเรียกว่าไดรูทระบบกระเพาะปัสสาวะให้สะอาด ส่วนเรื่องอึเนี่ยเราจะดูแลพิเศษ เพราะถ้าเราปล่อยให้อึในแพมเพิร์สเนี่ยฮะเชื้อมันก็จะตีกลับไปได้เพราะฉะนั้นเรื่องอึเรื่องใหญ่ที่ในทุกครั้งเราช่วยเขาเนี่ยจะออกให้หมด ส่วนฉี่เนี่ยก็พยายามออกมากที่สุดแล้วกันส่วนใหญ่เนี่ย เวลาอึฉี่ต่างๆให้น้ำเนี่ยเราคำนวณหมดนะฮะ เรารู้ว่าเวลาให้น้ำเนี่ยตั้งแต่ตอนไหนให้เท่าไหร่หรือต้องพอถึงเวลาไหนต้อง ช่วยขับถ่าย ยิ่งเวลาออกเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยคือต้องวางแผนกันหมดเลยแต่อย่างชีวิตประจำวันเนี่ยเช้าตื่นนอน1 รอบนะครับกลับมาจากงาน5 โมงเย็นรอบหนึ่งแล้วก่อนนอนอีกรอบหนึ่งนี่คือเวลาปกติ แต่ถ้าเราต้องมีการเดินทางต่างจังหวัดถ้าไกลแค่ไหนเนี่ยต้องคำนวณว่าเราจะไป drop ที่ปลายทางในกี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นพอเราฉี่ปุ๊บเราอาจจะยังไม่ให้น้ำดึงเวลานิดหนึ่งเพื่อให้เวลาการเขาเรียกอะไรการขับถ่ายเรื่องช่วยฉี่เนี่ยได้ตามเวลามัน8 ชั่วโมง เพราะนั้นมันเรื่องสำคัญเขาจะเป็นตัวกำหนดเวลาแล้วว่าการใช้ชีวิตการเดินทางเนี่ย จะวางแผนแบบไหน ปัจจุบันมีคน follow น้องถ้าติดตามถูกใจเนี่ยมัน 400,000 กว่า follow นี่ กดไปมัน 470,000 แล้วก็มีมาคอมเมนต์มีคุยด้วยเฮ้ยแบบเป็นแบบเคซี่จริงๆก็มีเวลาโพสแต่ก็จะเห็นแบบกลุ่มนี้มาเลยมาคอมเมนต์มาคุยกันบางทีก็มา inbox คุยกันในบางเรื่องบางทีก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะฮะโดยเฉพาะเรื่องแฟนคลับเนี่ย ที่มีปัญหาเรื่องแบบนี้ ก็จะมาคุยว่าจะดูแลรักษากันยังไงเพราะเชื่อว่า โรคนี้มันดูเหมือนไม่ร้ายแรงแต่จริงๆคนที่รู้หรือหมอรักษาโรคนี้เอาอยู่เนี่ยมีไม่เยอะ อย่างเคสน้องมีเนี่ยเราเปลี่ยนหมอไปประมาณ 4-5 คน จนได้อาจารย์หมอมือดีถึงเอาน้องอยู่ นั้นเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราดูแลเขา มันสามารถช่วยตัวอื่นได้ นะครับในเวลาแมวตัวอื่นเขาป่วยอย่างเงี้ยก็จะมาคุย inbox กันบางครั้งเนี่ยหาแพมเพิร์สไม่ได้ทำแพมเพิร์สส่งไปให้ตัวอย่างเอาส่งยาไปให้ลองยาตัวนี้ดูก่อนดีไม่ดีเพราะว่ายาต่างจังหวัดหายาก แล้วยาบางตัวมันก็สามารถที่จะเซนกันได้กับเชื้อบางตัวเราก็จะบอกเขาก่อนฉะนั้นก็ต้องลองเสี่ยงดูหรือบอกให้คุณหมอทำงี้ดูก่อน ว่าดีกว่า ไปลองโดยไม่รู้วิธีเพราะหมอต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยเจอโรคนี้บ่อย นะครับก็เป็นผลดีอย่างหนึ่งเขาสามารถที่ช่วยแมวตัวอื่นได้ด้วยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนไม่ได้อยู่อย่างเราไปอยู่เพจเนี่ย น่าจะเป็นศูนย์กลางของการรับรู้ข้อมูลเยอะมาก ที่มาคุยในหน้าเพจนั่นเน้นในบล็อกนะฮะเยอะมากที่สัตว์ถามเรื่องพวกนี้ ซึ่งเราเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้เราเลี้ยงแมวไอ้แมวพวกนี้มันก็ปกติ แต่คนที่เริ่มใส่ใจมากขึ้นเห็นน้องมีเงี้ยเขาเริ่มถาม แล้วเราก็คุยเรื่องของอาการเขาบอกโอเคจะเป็นเหมือนกันแต่บางตัวเป็นมากเป็นน้อยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีการดูแลก็จะแตกต่างกัน มีบุญนี่เป็นระดับไหนจริงๆเนี่ย ถ้าไม่ได้ดูแบบทุกวันนี้นะฮะคุณหมอว่าถ้าเขาแค่อาทิตย์เดียวหลังนั้นน่ะขับถ่ายไม่ได้เสียชีวิต เพราะเชื้อมันจะตีเข้าระบบไตแล้วไตจะวาย ซึ่งเราไม่รู้ว่าความรุนแรงเป็นประมาณไหน ทุกวันนี้น้องมีภาวะไตค่อนข้างค่าไตสูง อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเชื้อที่เป็นติดตอนเด็กๆที่ทำให้การทำงานไตเขาไม่ดีพอ เรื่องของตัวยาที่เรารักษาเขาก็มีบางส่วนที่อาจจะมีผลกระทบด้วยนะครับเพราะเด็กๆเนี่ยต้องมีกินยาวันประมาณ12 เม็ด เดี๋ยวนี้เหลือประมาณวันละ 5-6 เม็ดที่ต้องกินอยู่ทุกวันเช้าเย็น ก็ถือว่าเป็นแมวที่ดีอย่างคือไม่แอนตี้เรื่องการกินยา
เรื่องราวของน้องมีบุญยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้ามาพบกับสาระความรู้และเรื่องราวที่น่าประทับใจเกี่ยวกับน้องมีบุญกันต่อนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ